I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on.
สวัสดีครับ ผม NickGamer Tv นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft ศูนย์จุดห้าจุดสอง ตัวเกมภาษาไทย มีเพลง มี Windows สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในเกมเลยนะครับ กดเพลงเลย อ่า โลกสร้างใหม่ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร นี่ผมลบเซิร์ฟนี้ออกได้ อ่า เข้ามาแล้วครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิม แสงเงาไม่มีครับ ไม่เหมือนตัวเกมมีแสงเงานะครับ บ้านที่ก็สวยดีนะ อ่านะครับ อ้าวสังเกตว่าทำไมไม่มีเพลงนะครับ เพราะผมปิดเสียงไว้นะครับ เพราะว่าผมเปิดเพลงผมเปิดเสียงมันไม่ค่อยได้ยินเสียงผมพูดนะครับ ผมทำมาหลายคลิปแล้วหลายครั้งละ ของทุกอย่างแล้วครับ ไอเทม เนี่ยครับเห็นไหม เดี๋ยวนึงครับ เครื่องผมมันแดก เนี่ยครับ อาวุธดาบหรืออะไรต่างๆ หรือว่าลูกธนูยาหนังสือทุกอย่างเหมือนเดิม ที่ใส่ชุดเกราะของครับกล่องเก็บของเหมือนเดิมนะครับทุกอย่าง อ่าครับ แต่ผมไม่รู้ว่า texture pack หรือ skin จะฟรีป่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ คลิปนี้อาจจะมีเสียงสอดแทรกบ้างครับ เพราะว่าแถวนี้มีรถวิ่งเยอะครับแถวบ้านผม อ่าครับ นี่ texture pack ก็ ไม่ค่อยฟรีครับอ๋อเฮ้ยมาเขียนผิดนี่หว่า texture pack <laughs> อ่าครับ ทุกอย่างก็ ไม่ค่อยฟรีครับ นี่หกสิบสี่บาทจุดเจ็ดสิบสตางค์ skin ก็ skin แป๊บนึงนะครับ นี่ skin ยัง login ไม่ได้ครับ อ่า ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ like and subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ